อยากแย่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เช้านี้ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจริงๆไม่เช้าแล้วสายแล้วนิดนึงตากล้องมาสายนะแกก็เล่นไปก่อนแล้ว คือยังไงอะเราจะเอาฝั่งนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วซอยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ บอกว่าต้นเตยโดงตากล้องไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าน่าจะต้นนู้นที่ถ่ายมาก่อนน่าจะต้นนี้ป่ะคะ มีอยู่หลายต้นอยู่ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่บอกมาว่าต้นอะไร ไม่รู้จักจริงๆแต่ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว แต่ต้นในนี่อ่าเชื่อแล้วค่ะ มีทุกส่วนจริงๆ ต้นมันแคต้นมันแคอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะ นี่เละๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนนี้คือเราคุยกับพี่ผู้จัดการไว้เรียบไอ้ลุงผู้จัดการต้องเรียกเรียกลุงเรียกพี่ไม่ได้ แกอายุเยอะละจะเรียกลุงเหรอเออแกเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ เรียกลุงได้ถูกแล้ว แต่ว่าพออยู่หน้าแกแกไม่ให้เรียกลุงแกให้เรียกน้าอ่ะได้ แกบอกไม่เป็นไร อ่าทำไปเลย ให้มันสะอาด ประมาณนี้ แต่ถ้าเละมากเกินไปก็ แกก็บอกไม่เป็นไรเหมือนกันนั่นแหละ อืม แต่บางส่วนคือถ้าส่วนเขาเป็นร่องไม่ได้นะ เป็นรอยนิดนึงไม่ได้เละแบบเนี้ย คือต้องกลับบ้านแล้ว อันนี้นะคะ แบบนี้กลับบ้านแล้ว แต่ส่วนนี้คือไม่ไม่ใช่ปัญหา แกบอกเลย ถ้าคนขับ ผ่าตัดผ่าฝนตัดอะไรได้ก็แล้ว แต่แกไม่ธุระ จะเละก็ไม่เป็นไร ให้สวนสะอาด โอเค เข้าใจ หนูชอบมากเลย <laughs> แบบเนี้ย คือไม่ใช่อะไรค่ะ เราไม่ต้องมานั่งเครียดอยู่ว่าเอ้ยฝนตกมาทำไม่ได้อะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าบางที่จริงๆของของส่วนนี้นะคะทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันควร อันนั้น ในเรื่องความเละโอเค ไม่เป็นไรคุยแล้ว แต่ในเรื่องความลื่น นี่แหละ ปัญหาเลยความลื่น เพราะเดี๋ยวพิมพ์ต้องยางมั่งอะไรมั่ง มันแข็งควรติดควรหลายแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เสร็จออกตรงนู้น โอ้ยควรทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เนี่ยนะให้นาแกไล่ๆไป แกบอกช่วงนี้หน้าฝนแกวันสี่ห้าชั่วโมงแกก็ได้แล้ว แกบอกโอเคได้ บางทีมันฝนตกเยอะค่ะ มันมันสาดมันรถเราก็รู้ๆอยู่นะ มัน ฝนมันสาดมันอะไรมันแรงไป แกก็ตัดไม่ได้ลำบาก ก็เข้าใจ อันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ แปะส่วนนี้ ไม่เป็นปัญหา พื้นที่ราบแล้วก็เละก็ไม่เป็นไร ยังทำงานได้ จริงๆถ้าเป็นรถ อ่า อาจจะตัวเท่านี้แต่ยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ย มันจะน้ำหนักเบากว่าเจ้ายักษ์เยอะนะ เจ้ายักษ์ของเรานี่เป็นเด็กที่น้ำหนักเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ วันนี้แดดดี แต่ไม่รู้ฝนจะมาตอนไหนอีกนะคะ ต้องลุ้นเอา นู่นวัวทั้งหลายเต็มที่เลย ของเขาเขาเช่าที่ค่ะเขาเช่าที่ เช่าที่อยู่เป็นรายปีฟังติดกับสวนนี้ค่ะ แล้วเขาก็เลี้ยงวัวเขาก็อะไร ปลูกผักปลูกอะไรมั้ง เราก็ไม่ทราบ ไม่เคยคุย เคยคุยครั้งแรกเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเคยคุยเพิ่งคุยเพราะว่าเขาพาวัวมาลาบ แล้วหมาเขาเยอะ อ๋อเลี้ยงเป็ดด้วย เออ นี่นะคะอันนี้เดี๋ยวนาแกตัดเสร็จเดี๋ยวแกซอย นะคะ พอซอยเสร็จก็จะสวยแล้วแล้วเดี๋ยวระหว่างต้นก็ มีคนมาเหวี่ยงให้ จบเลยทีนี้ อุ้ยลูกวัวเต็มเลยเนี่ย เมื่อตะกี้ตักยังเอาตกใจตกใจ โห วัยรุ่นมีเขาทั้งนี้เลย อะไรคะเห่าอะไรคะ เห่าอะไรคะคุณอยู่ในพื้นที่เรานะออกไปเลยนะ ไปเลยนะคุณอยู่ในพื้นที่เรานะมาเห่าเราอีก ไป มองหน้ามองหน้ามองหน้า ไปเลยนะมาเห่าเรา อยู่ในพื้นที่เราเดี๋ยวเหอะ อันนี้ต้นตีนเป็ดนะคะใหญ่เบ้อเลย ไม้ตีนเป็ดนี่ก็อ๋อนี่ไงที่อยู่ในที่เช่าที่นะคะ น้าคนนี้ น้าคนนี้โอ้ยไอ้นี่มา น้าคนขับแกก็ เอาเอาเข้าไปเอาตากล้องตามไม่ทัน เดินไว้ที่โล่งๆก่อนนะคะอันนี้เหมือนมีคนลอยบ้องไว้นะ โอ้ตกกี้ไอ้นี่บาด กิ่งเยอะอยู่ เมื่อวานนะคะ ต้นใหญ่นี่ เนี่ย ติด เสื้อผ้าติดกางเกงไปเต็มเลย ป้าบอก เธอจะทิ้งหรือเธอจะเก็บ พอถามกางเกงติดไป เดินเดินลุยในส่วนนี้ก็มีในฝั่งนี้เราเดินตามไปป้าถามเธอจะทิ้งกางเกงหรือเธอจะเก็บหญ้าออก ต้องนั่งเก็บหญ้าค่ะ สองชั่วโมงจะหมด ติดกระเป๋าด้วยติดเป้เป้ไปเป้ผ้าของตากล้อง เวรกรรม ป้าบอกถ้าเธอไม่เก็บเธอก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใจร้ายมาก เราเข้าใจค่ะเขา คือ คนแก่ๆพอตามองไม่เห็นแล้วเขาเก็บให้เราไม่ได้แล้วแต่เขาก็แบบอาจจะแบบ บอกเราทีหลังว่าในเออระวังนิดนึงเธอเดินอะไรไปอย่างเงี้ย นี่นะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยว พี่นาแกเริ่มจัดไล่ไปเรื่อยๆเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอยากจะเจ็ดเก้าศูนย์